สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อเช้าของเราง่ายๆเลยนะคะ ก็คือผัดเส้นใหญ่ซีอิ๊วค่ะ น่าทานไหมคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อาหารจานด่วนของเรานะคะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็คะน้าค่ะ แล้วก็หมูนะคะ แล้วแต่จะใช้หมูแบบไหนนะคะ แล้วก็มีไข่ มีกระเทียม มีซอสหอยนางรม มีซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะคะ ใครอยากจะใส่รสดีหรือผงชูรสก็ตามแต่นะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เช้านี้กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ